สวัสดีครับผมมานี่ก็มาหอดสวนแล้วครับดำเนินการแล้ว น้ำก็ขึ้นแล้ว แต่ว่าสายน้ำนี่ก็ มันเป็นผาหลายปีแล้วครับมันก็เริ่ม มันก็เริ่มอ่าชำรุดแล้วใส่งานหลาย น้ำมันก็เลยน้ำมันก็เลยฟงออกกระเด็นออกหลายครับพุ่งน้ำมันก็เลยพุ่งออกหลาย สูบน้ำใส่อ้อย สูบน้ำใส่อ้อยน้อยนะครับ อ้อยมุมนี้ครับอ้อยน้อยๆปลูกไว้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเร็ว วันนี้มินตามาทำอะไร สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนลูก สวัสดีจ้าเร็วๆ สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าเหรอว่า
<laughs>
โอ้ย นิดห้าจับ
เนี่ยอ้อยน้อยกำลังขึ้น ย่านบ่มุมแรงกันเลยต้องมาสูบน้ำใส่ ปล่อยน้ำใส่ ซุ่มใหญ่ก็ใหญ่แล้วครับ แล้วก็ ล่อ เฒ่าแก่พาคนงานมาตัด
เอาไม่ใช่การบ่
นี่ก็
ไปเบิ่งฮอดพูนวะฮอดทางแล้วพู อ้าว
นี่ครับนี่ก็ล่อตัดแล้วครับล่อตัดทรงโรงงาน สู้ไปครับชีวิตเกษตรกรสู้ไปคือเขา ก็ซุ่มใหญ่ก็คือล่อตัดล่อตัดส่งโรงงานแหละครับ ล่อทีมงานเฒ่าแก่เพิ่นมาตัด
โอ้ย เหลือน่ะ ถ้าหลบทางให้ทางมือใช้ค่ะ
ที่แต่เถียงนาไปแล้วครับ เลยมาเถียงนาก็แล้วมาแล้วมานั่งเล่นเถียงนา กินขนมขี้เกียมแล้ว กินขนมขี้เกียมแล้ว
ไม่มีเฮิรนนะไม่มีเฮิรนนะไอ้ เอาหนัง เอามาเดี๋ยวเขาไปใส่เถอะ เดี๋ยวเขาไปใส่
สำนี้แหละครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องต่อกันครับ